วันที่ 5 6 และ 7 เดือนกันยายน 2568 ชนิสรากับญาติญาติได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือในการจัดเตรียมวัตถุดิบ แล้วก็จัดเตรียมทำขนม ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มผัด ข้าวต้มมัด หรือขนมเทียนแล้วแต่ละคนจะสะดวกทำ แต่บุญข้าวสากปีนี้ทำเป็นขนมเทียนไส้หวานค่ะ ขนมเทียนไส้หวานของเราก็จะเป็นสีม่วง สีดอกอัญชันค่ะ ชนิสราก็เริ่มปอกมะพร้าวอ่อนค่ะ ก็ปอกไปทั้งหมด 3 ลูกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเกลาให้มันเกลี้ยงกว่านี้หน่อย ส่วนฝั่งนี้น้าสาวก็กำลังผสมข้าวตอกแตก ก็ข้าวตอกแตกนี่ก็คล้ายๆกับข้าวกระยาสารทนะคะ แต่จะไม่ทำหวานมากค่ะ ทำแบบบ้านๆโบราณนะคะ นี่เลยค่ะ ตักออกลองเสิร์ฟลองชิมดูค่ะ เผื่อไม่หวานจะได้เติมใหม่นะก็แพ็คใส่ถุงเตรียมแบ่งให้ญาติๆเพื่อเอาไปใส่ห่อในห่อข้าวของข้าวสากค่ะ ข้าวสากเขาก็จะเย็บกระทงทำด้วยใบตองเนาะ แล้วก็เอาพวกวัตถุดิบที่จัดเตรียมนะคะ ชนิสราก็ขูดมะพร้าวเป็นด้วยนะ ขูดมะพร้าว แล้วสักพักนะก็บอกว่าให้ปอกส้มโอให้หน่อยค่ะ ก็ปอกส้มโอ เพื่อจะเตรียมใส่ในถาดในสำรับที่จัดเตรียมไว้นะคะ จะอยู่อีกด้านนึงค่ะ ค่อยๆปอกไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ใช้เวลาทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 2 วันเลยนะคะ จัดเตรียม แล้ววันที่ 7 ก็ไปวัดกันค่ะ วันที่ 7 ไปวัด เป็นวันบุญข้าวสากเนาะค่ะ นาก็ขึ้นต้นมะข้าวเม่านะคะ ชนิสราก็ลองชิมดู มีถั่วต้มด้วยค่ะ ในที่สุดถั่วก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะปอกถั่ว แกะถั่วใส่กับถาดกับสำรับค่ะ นี่ลองชิมดูนะว่าถั่วเป็นเม็ดตึงดีไหม นี่ค่ะ วัตถุดิบพวกผลไม้อาหารหวานคาว พวกผักพวกแตงพวกพริก เตรียมลงไปทั้งอ้อยทั้งเผือกทั้งมันนะคะ มีกล้วย มีผลไม้ มีกระบก มีมะเลี่ยมเนาะ ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกผลไม้อะไรเนาะ ในช่วงที่เราเตรียมห่อข้าวสากกันจัดเตรียมวัตถุดิบ ก็ได้ห่อขนมเทียน ขนมเทียนก็ได้สุกแล้วค่ะ มาเปิดดูหอมกลุ่นเชียวละ ขนมเทียนก็สุกแล้วค่ะ ก็ลองเอามาแกะดู ค่ะ สุกเรียบร้อยดีค่ะ นี่เลยค่ะ ร้อนๆค่ะ ค่ะ วัตถุดิบก็กำลังเตรียมกันอยู่นะคะ เอาฝาปิดไว้ก็มีค่ะ แมลงก็เริ่มมากวนเนาะค่ะ นี่ค่ะ เตรียมแคะข้างในนะคะ เป็นเนื้อสีขาวสามารถรับประทานได้ค่ะ ก็จะเอาไม้แคะจิ้มออกมา งัดออกมาอย่างนี้ค่ะ ก็จะเอาเปลือกของเขาทิ้งไปนะคะ ค่ะ ก็แคะไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ เตรียมจะใส่ในถาดนู่นค่ะ ก็เตรียมไว้บ้างแล้วมีสองถาดนะคะ ก็ผลไม้ป่าค่ะ มะเลี่ยมนี่เนาะ หรือมะกอกเกลื้อน นี่ค่ะ ไปหาชื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มะกอกเกลื้อน ค่ะ ก็จัดเตรียมวัตถุดิบใช้เวลา 2 วันนะคะ ค่ะ ในการจัดเตรียมใส่กับห่อกระทงนะคะ มานั่งเหยียดยาวกันเลยค่ะ ค่ะ จัดเตรียมมีหลากหลายค่ะ นี่ค่ะ ยังเอาออกมาไม่หมดนะคะ อันไหนที่เป็นตะบูดเร็วก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแล้ว วันที่ 7 วันพระบุญข้าวสากก็ถึงจะเอามาใส่อีกทีนึงเนาะ อันนี้จัดเตรียมคร่าวๆนะคะ นี่ค่ะ เวลาล่วงเลยไปนะคะ นี่เข้าวันที่ 2 แล้วนะคะ ค่ะ พอตื่นเช้ามาทำนู่นทำนี่เสร็จเราก็จะมาช่วยกันแพ็คช่วยกันห่อเย็บกระทงใบตองห่อข้าวสากแล้วก็เตรียมช่วยกันนะคะ แพ็คผลไม้ละมือนะคะ กับญาติๆเนาะ มีคุณยาย มีคุณแม่ชนิสรา แล้วก็มีชนิสรา แล้วก็คุณน้าทั้งสองท่านนะคะ พักเบรกก็ลองเอาขนมเทียนไส้หวานนะคะ มาแกะชิมดูค่ะ ห่อสวยค่ะ แกะออกมาแล้วก็ทรงพีระมิดค่ะ สวยงามดีเนาะ สีของดอกอัญชันค่ะ คือจะได้บุญหลายเนาะค่ะ ก็ได้อานิสงส์กันทุกคนเลยเนาะค่ะ สำหรับบุญข้าวสากวันที่ 7 กันยายน 2568 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 บุญข้าวสากเนาะค่ะ พอวันที่ 7 ตอนเช้าก็เตรียมห่อข้าวสากที่เตรียมไว้มาวัดเนาะค่ะ นำอาหารหวานคาวไปไว้โรงครัว แล้วเราก็จัดเตรียม ตักบาตรเสร็จแล้วก็จัดเตรียมห่อข้าวสาก พร้อมห่อข้าวห่อน้ำ เตรียมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เพิ่นพ้นทุกข์ ให้เพิ่นตกทุกข์ได้ยาก ให้ได้บุญกุศลทั่วหน้ากันทุกคน รับศีลรับพรแล้ว ก็มายายข้าวสาก ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ